ผู้ใหญ่ใจดีจากสงขลาครับ งวดที่แล้วครับถูก 45 บนนะครับ 50,000 นะครับผมเนาะเพิ่นแจ้งข่าวมาครับผมเพราะว่าเพิ่นให้ที่ 504 นะครับ ตัดเล่น 2 ตัวเข้าที่ 45 นะครับ มื้อนี้กับวันที่ 18 ครับผมเนาะ 18 พฤศจิกายน 2568 นะครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับผมเนาะนี่ครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับผม ที่ไหนฝนตกบ้างครับผมเนาะ ตากข้าวไว้ครับเนาะ ตากข้าวไว้ 4 วันแล้วครับผมเนาะยังบ่เก็บขึ้นมาอยู่เพราะว่า ปกไว้ครับผมเนาะ เพราะว่าฝนตกมา2 มื้อแล้วครับ ฝนตกมา2 วันแล้วครับ วันนี้ 18 ครับผมเนาะวันนี้ 18 แล้ว นี่ครับบ้านตรงข้ามครับผมเนาะเพเลียงไก่ชนครับผมนี่ครับ วันนี้ 18 นะครับ คลิปนี้นะครับผมเนาะเป็นของ เลขวิ่งสงขลาหรือว่า ผู้ใหญ่ใจดีจากสงขลานะครับ งวดที่แล้วให้มา 504 นะครับ เลขออก 145 นะครับผมเนาะ ให้มา 504 นะครับ มาดูก่อนนะครับงวดที่แล้ว นี่ครับเลขวิ่งสงขลานะครับให้มาครับ บนเด่นที่ 0 ไม่มานะครับ ล่างเด่นที่ 3 นะครับ ส่วนชุดจับคู่นะครับ ชุดจับคู่ให้ครับ นี่ครับ ล่าง 38 39 ครับผมเนาะบนครับ 530 แล้วก็ 504 นะครับ ตัดเล่น 2 ตัวเข้าที่ 4554 นะครับผมเนาะ นี่ครับ เพิ่นว่า เพิ่นถูกที่ 45 ครับผมเนาะถูก 45 นะครับ 50,000 นะครับผมเนาะแต่ว่าเพิ่นว่าลงทุนเยอะครับผมเนาะ ได้แค่ทุนคืนเองเพิ่นบอกเพิ่นแจ้งข่าวมาครับผม ขอบบุญขอบคุณเด้อครับผม ผู้ใหญ่ใจดีจากสงขลานะครับ หรือว่าเจ้าของเลขวิ่งสงขลานะครับ ให้แนวทางมานะครับผมเนาะเพราะว่าครับผม เพิ่น อยู่ช่องผมมาประมาณ 3 ปีแล้วครับผมเนาะ2 ปีกว่าเกือบ 3 ปีแล้วครับ ขอบบุญขอบคุณนะครับผมเนาะเจ้าของเลขวิ่งสงขลาครับ มาดูแม่น้องคำแพงสิ แอบดูแม่น้องคำแพง ทำกับข้าวอะไรเอ่ย แม่น้องคำแพง ทำกับข้าวทอดหมูนะครับผมเนาะ โอ้โห น่ากินมากเลย ทอดซี่โครงหมูอันนี้ก็ ผัดผักนะครับผมเนาะ ฮะ
ผัดผักกาดใส่ซอสหอย
ผัดผักกาดใส่ซอสหอย
กาดดอกเหลือง
น่ากินมากเลย นี่ครับ ทอดซี่โครงหมูนะครับผมเนาะ น่ากินมากเลย อันนี้ก็นี่ครับผมเนาะ ลวกบวบนะครับ ลวกบวบนะครับผมเนาะ เดี๋ยวผมพา FC ทางช่องครับผมไปดูแนวทางของ เลขวิ่งสงขลาดีกว่าครับเลขวิ่งสงขลา งวดนี้ไม่รอช้านะครับเพิ่นว่าพหัสของพี่นะปล่อยต่องวดเลยนะเลขวิ่งสงขลาครับงวดที่แล้วให้มานะครับบนนะครับเด่นที่0นะครับผมเนาะไม่มาครับล่างเด่นที่3มานะครับ ส่วนชุดจับคู่นะครับผมเนาะ ล่าง3839ไม่มานะครับบนครับ530 504นะครับผมเนาะ ตัดเล่น2ตัวครับเข้าที่45นะครับเลขออก145ครับ เพิ่นแจ้งเข้ามาว่าเพิ่นถูกที่45ตัวกันนะครับผมเนาะ50,000ครับผมได้แค่ทุนคืนนะครับ ของ เลขวิ่งสงขลาครับหรือว่าผู้ใหญ่ใจดีจากสงขลานะครับ ก่อนอื่นครับเดี๋ยวผมพา FC ทางช่องครับผมเนาะมาดู เลขของเลขวิ่งคนภูน้ำหนาวก่อนดีกว่าครับนี่ครับ สูตรเดินดีได้1 2 3นะครับ1มาหลักร้อย3ลงล่างครับ เลขวิ่งคนภูน้ำหนาวครับ5กับ8นะครับงวดที่แล้ว5ครับขึ้นบนครับเลขออก145ครับ เลขวิ่งลูกสาวปู่38ครับ6กับ7 6 6กับ7นะครับ7ลงล่างครับเลขออกล่าง37นะครับ งวดนี้นะครับผมเนาะ สูตรเดินดีครับ890ครับ เลขวิ่งคนภูน้ำหนาวครับ3กับ9ครับเลขวิ่งลูกสาวปู่38ครับ8กับ9นะครับผมเนาะ ชนกันที่999ครับ แคปหน้าจอครับผม โอเคครับมาดู เลขวิ่งสงขลาดีกว่าครับ งวดนี้เลขวิ่งสงขลาให้มาแล้วครับผมเนาะนี่ครับ เพิ่นให้มาแล้ว บนครับเลขวิ่งสงขลานะครับ เลขวิ่งสงขลาครับ บนครับ เด่นที่6นะครับ บนเด่นที่6ล่างครับเด่นที่9ครับ ล่างเด่นที่9นะครับลงวันที่ 1/12/68 นะครับ นี่ครับ บนครับเด่นที่6ล่างเด่นที่9ครับ บนให้มาครับ160 176นะครับ60แล้วก็76นะครับล่างครับ92 91ครับ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งครับผมเนาะ ผู้ใหญ่ใจดีจากสงขลาครับ ผู้ใหญ่ใจดี จากสงขลาครับ ผู้ใหญ่ใจดีจากสงขลานะครับบนนะครับ ชุด3ตัวครับมี160 176นะครับ160กับ176ครับชุด2ตัวครับมี60แล้วก็76นะครับ ล่างครับ ล่างให้มา2คู่นะครับผมเนาะ ก็คือครับ92 91ครับ92 91นะครับ ลงวันที่ 1/12/68 ครับ มาครับผมเนาะ มาแคปหน้าจอนะครับดูซิตรงกันไหม โอเค มาครับ นี่ครับ เลขวิ่งสงขลาหรือว่า ผู้ใหญ่ใจดีจากสงขลานะครับบนเด่นที่6ครับล่างเด่นที่9ครับบนครับ160 176 60แล้วก็76นะครับชุด3ตัวนะครับผมเนาะอย่าลืมตัดเล่น2ตัวเอานะครับ ล่างครับ92 91ครับ92 91นะครับ กับสุดท้ายนี้ครับก็ขออวยพรให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อครับผมสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองครับถ้าชอบครับอย่าลืมฝากกดติดตามให้แน่กดไลค์กดแชร์นะครับคลิปนี้สวัสดีครับ